สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็เป็นเกี่ยวกับรถมินินะครับ รถขนาดเล็กนะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ จะเป็นงานของเลสตานะครับ เป็นงานเก่ามากมากนะครับ พอดีไปเจอแล้วแบบ เฮ้ย อันเนี้ยน่าจะโอเค อันนี้เพิ่งได้มาครับ แต่ว่าสภาพเขาเก่าเก็บมากๆนะครับ ก็มันเป็น Honda Odyssey นะครับ คือตัวรถเนี่ยสมบูรณ์เลย เพราะว่ามันเป็นของใหม่ มันเก่าเก็บ มันค้างสต็อกนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ คือแบบครบๆเลยอ่ะ นะ งานก็ดูสวยดีนะครับ เก่าเก่าเก็บนิดนึงนะ ถ้อยเสียมีเดินลายข้างล่าง นะครับ เป็นระบบอนาล็อกนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรรถแผงวงจรปกติทั่วไปนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ ไม่มีชุดดิฟนะครับ เป็นต่อตรงไดเรก มีโช้คหน้านะครับ เป็นสปริง ข้างหลังไม่มีคานแข็งปกตินะครับ ประมาณนี้ แบตเตอรี่ใช้ สาม เอ นะครับ ก็คือ โอ้โทษโทษ สอง เอ แบบนี้ สามก้อนนะครับ แล้วก็จะใช้ที่รีโมท สองก้อน รีโมทก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เลตารุ่นเก่าจะเป็นรีโมททรงนี้เหมือนจอยเพย์นะครับ เล็กๆ นะ เดี๋ยวลองวิ่งทดสอบกันดูนะครับ นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ปกตินะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ ก็จัดว่าโอเคนะ คืองานมันค่อนข้างสวย เออ งานมันค่อนข้างสวยครับ ค่อนข้างสวยเลยอ่ะ งานอ่ะ อืม นะครับ เผื่อใครอยากเอาไปแปลงหรืออยากไปใส่แบบ เขาเรียกนะ เอาไปแปลง เขาเรียกนะ เอาเหมือนกับไปแปลงใส่รถกระป๋อง อ่า หรือว่าพวก mini-z มินิคิว พวกนี้ผมว่าน่าจะใส่ได้นะ อืม สไปมันเป็นหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ น่าจะใส่ได้นะ แต่ประเด็นคืออย่างที่บอก ทรงมันสวยดี อืม ทรงมันสวยดี มันค่อนข้างครบเลยอ่ะ อืม ประมาณนี้ครับ อ่า เอามารีวิวให้ดูสั้นๆ ประมาณนี้ ในกล่องไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ เราต้องซื้อแบตเตอรี่ใส่เองนะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟหน้าหลังมาให้นะครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้ผมเคยเอา บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช่ไหม ใช่ใช่ เคยเอา บี เอ็ม มารีวิวให้ดูนะครับ อันนั้นมันจะมีไฟนะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้จะ เท่าที่ดูจากกล่องแพ็กเกจ ผมคิดว่ามันน่าจะเก่ากว่ารุ่นสองรุ่นน่ะ นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ข้างในนะครับ ก็คือเราต้องซื้อแบต เอ เอ นะครับ มาใส่ นะ อ๋อ แล้วฝาตัวนี้ไม่มีเขี้ยวล็อกครับ เป็นฝาที่ต้องใช้การขันน็อตเอานะครับ นี่ อืม อืม นี้นะครับ แล้วก็รีโมทจะใช้แบบ เอ เอ เหมือนกัน สองก้อนนะครับ ก็จะมีฝาตัวล็อกแบบนี้นะครับ ใส่แล้วก็ขันน็อตยึดนะครับ ให้มันแน่นหนา ก็ถ้าใครอยากไปเอาไปต่อยอดใส่รีเลย์โมแบบรถกระป๋องตัวนี้ก็น่าจะทำได้ครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ หรือเล่นเดิมๆก็ได้ หรือจะเอาไปแปลงใส่พวกรถ อย่างที่บอกพวก mini-z อะไรเงี้ย น่า มินิคิว ก็น่าจะใส่ได้นะ ทรงมัน ประมาณนั้นแหละ ใกล้เคียงเลย ใส่กลับไงวะ อ่ะ เดี๋ยวจบคลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะใส่นาน อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เหมือนเดิม เขาก็จะมีคู่มือเล็กๆมาให้นะครับ สำหรับเรตา ก็ วิธีการเล่นนะครับ ก็คือแบบแนะนำการเล่นว่าไม่เล่นในส่วนของลุยน้ำ ไม่เล่นตอนแบตเตอรี่มันไฟต่ำ ไม่เล่นตรงบริเวณที่ใกล้กับ สายไฟฟ้าแรงสูงอะไรเงี้ย พวกนี้มันจะส่งผลต่อตัวคลื่น เพราะตัวนี้ยังเป็นคลื่นระบบรุ่นเก่าอยู่นะครับ แต่คร่าวๆก็คือประมาณนี้ แต่ปกติผมว่าเราไม่ได้ไปเล่นหรอกตรง terrain ที่แบบพื้นมันแย่ๆอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะ น่าจะวิ่งไม่ได้ พื้นเรียบๆน่าจะโอเคกว่าตามสเกลของตัวรถ นะครับ อ่ะ รีวิวประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อไป ก็เป็นรถหนึ่งต่อยี่สิบสี่สเกลนะครับ อารมณ์เหมือนรถโมเดลวิ่งได้นะครับ จากค่ายเลสตาร์นะครับผม ราคาตัวนี้อยู่ราวๆ ถูกครับ สามร้อยกว่าบาท เมื่อก่อนในห้างขายกันแพงมากเลย ตัวนี้ขายอยู่สามร้อยกว่าบาท เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ หาไม่ได้ลองทักมาเดี๋ยวหาดูให้นะครับ ว่าที่คลังที่ผมไปเอามามันยังมีอยู่ปะ แต่ว่าผมเห็นคันเดียวนะ อ๋อเหมือนจะเห็นในรุ่นนี้สีดำอีกรุ่นหนึ่งอะนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็น Hyundai เอช วัน หรือว่าเป็น Odyssey จำไม่ได้เหมือนกัน แต่เห็นทรงนี้แหละ ทรงนี้คล้ายๆเขาเรียกนะแวนใช่ไหม ประมาณนี้แหละ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม สำหรับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมการติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ เอาไว้เดี๋ยวมีรถบังคับนะครับ เรโทรรุ่นเก่าๆเจ๋งๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเจอแล้วผมไปเอามาลงให้ดูนะครับ สำหรับนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ